ข้างนอกจ้ะ ที่มันลอยเนี่ย
เรือลอยหัวไป
นู่นนู่นนู่นติดติดละติดละติดละ
เอาหัวมันมุดนั่นนะฮะ
อะไร
ดึงมาตัวดึงมาตัวดึงมาตัวดึงเข้ามาดึงเข้ามา ดึงเข้ามา ดึงเข้ามาดึงเข้ามาดึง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 เอาเลย
โอ้โห
เป๊ะดึงผมแบบเป๊ะ โอ้เดี๋ยวกันไปดึงเป๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอพอ เอาเยี่ยมนี่ก่อนเอานี่ก่อนโอ้กำจืดกำจืดขึ้น ควบหลังควบหลัง ควบหลังไปเลยขึ้นบกเลย เอาจืดขึ้นเอาจืดขึ้น เอาหน้าพี่เอาปันขึ้นมาเนี่ยอยู่ในเนี่ยอยู่ในเนี่ย หลักไปหลักไป หลักไปหลักไปหลักไป
เดี๋ยวคืนนี้ละ อยู่ในนี้เนาะ
เดี๋ยวนี่ก่อนนี่ก่อนนี่ก่อนเดี๋ยวเช็คความพร้อมเช็คความพร้อมอย่าให้ ช่องดู
ถ่ายขึ้นไหมถ่าย
ระวัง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 ครับ
อยู่ในนี้เลย
เออมันไปมันไปไปไปแล้วมันไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอา ระวังมือระวังมือครับระวังมือนะระวังมือ
เปิดเปิด
เปิดเลยเอาขึ้นหัวกันตีเตะนะก่อนเตะก่อน เตะครับต้องเตะใจเย็นๆครับ
เตะเกียร์ครับ
เตะเชือกขึ้นก่อน
เกียร์เขามีอะไร
ใจเย็นครับใจเย็นนะ ใจเย็นนะครับมันอยู่ละมันอยู่ละ
กำปังไม่ได้อยากกำปัง
ใจเย็นใจเย็น
กำปังไว้
จะได้อย่าเปิดมัดเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเชือกหรือยังเชือกอยู่ไหนเชือกมา รอเชือกก่อน ปัดปากนี่แน่นไว้เดี๋ยวพอละ หมดไปนะ เดี๋ยวมาถอยครับถอยครับ
เชือก เอาปลาขาวด้วยนะ เนี่ยเชือกไหนมาเลย ก้อยตี
ตี
ก้อยตี
ปิดตาปิดตาเนี่ย
ใจเย็นใจเย็นนะ
เดี๋ยวก่อนเขาลากขึ้นมาเต้ๆบอก
ต่างที่ถนนนี่
ตามบีบปากไว้อ่ะ
บีบบีบยังเดินกำปากเลยเด้อ
เดินกำปาก
ตึงยับมาหอเหรอ
เกี่ยวมันแมนอยู่เนี่ย
ว่ายับแต่เจ้าละกว่าเขาไม่ได้ยับแก่มาได้
กว่าผมเขาไม่ได้อากาศเนี่ย
อยู่นี่ข้างเราอยู่นี่ข้างเรา
ไหนเนี่ย
รอยเนี่ย
โอ้
ได้ครับ
ที่ปลูกจัดหลวงเฮ้ย
หูดังมันหูน้อยหูดังหูน้อย กำเนิดครับ มาสะท้อเจ้าอย่างใหญ่เอา ไอ้ยับน้องหนุ่มอ่ะ
ลงเงียบเลย
ไว้ในประมงนะไว้ในประมงนี่ก่อนครับ
ต้องเป็นประมงครับผม
ครับ วนก็ไว้ประมงนี่อย่า
ครับ
ไหนประมงนอกนี่อย่า เฮ้ยประมงนอกนี่อย่า
เอาลงนอกที่เดียวก็ได้ครับ เดี๋ยวผมจะ
เดี๋ยวไปผม
รอให้ครับเดี๋ยวผมไป
ขับรถ